อะไร
ที่นั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่นั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อยู่มีอะไรจะพูดเฉย
ว่า
ๆรักนะครับมามีอะไรกันเถอะ
เดี๋ยว
รักนะครับ
<laughs> ไม่ใช่นะ
อ๋อรักเหมือนกันนะคะ
ชิโร่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ละ
อ๋อปีนี้13อ่ะปีนี้14ค่ะ
ชิบหายละ
คุณยูมานี่เร็วบอกจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ชิบหายละ
ทำอะไรก็ได้ใช่ไหม เปิดคลิป
<coughs> เออเออโอเคอยู่
ให้ผมหน่อยสิ เปิดคลิปให้ผมหน่อย
อยู่พูดแล้วไม่คืนคำก็ได้
เออ
เออยังไงอะ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องของ Mahirooto นะครับวันนี้คือวันเกิดของผมนะครับผม
ไม่เคยทำ
<laughs> ก็ไม่เคยทำไง เออมันมีคนนึงนะครับที่เขาบอกว่า เขาจะ ให้ผมใช้ร่างกายเขาในฟรี1 ชั่วโมงนะครับ เขาจะทำตามผมทุกอย่างอะไรเงี้ยครับพูดอย่างนี้นะครับทุกคน เนี่ยครับคนข้างล่างเนี่ยครับ
อยู่พูดเหรอ อยู่พูดตอนไหนล่ะ
ไม่ต้องพูดใน Discord มีหลักฐาน
ไม่ได้พูด
พูด
อยู่พูดแล้วไม่คืนคำ พิมพ์มาก
คือ คือทุกคนนะครับตอนแรกอ่ะผมคิดนะตอนที่คุณยูเขายังไม่มานำเสนอผมอะผมไกลโม่สาวนะครับในงานวันเกิดของผมนะครับแต่ว่าคุณยูเขามานำเสนอพอดีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็เลยต้องจัดให้คุณยูสักหน่อยใช่ไหมครับคุณยู
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอยู่พูดอะไรไปอะ
ไอคีโมคีโม
อืม
อยากให้คุณยูจีบสาวให้ดูอะครับ
<laughs> จีบไม่เป็นเอาอะไรที่มันทำได้ดิ
ทำได้ไหมครับ ฮะ อ่ะจีบผู้ชายก็ได้
เอาอะไรที่อยู่ทำได้ดิ
จีบ ผู้ชายก็ได้
โอ้โหหนักเลยจีบไม่เป็น
<laughs> อ่ะทำอะไรได้บ้างเนี่ยขายตัวได้ไหม
ได้ฮะ
ไม่เอา
ไม่เป็นปัญหาฮะเท่าไหร่แล้ววะ
เร็วไปจีบผู้หญิงให้ดู จีบผู้หญิงให้ดูหน่อยครับ
ว่าจีบไม่เป็นเอาอะไรที่อยู่ทำได้ดิ
อะไรที่คุณยูทำได้เหรอ
บอกรักโตทำได้
ขออ่ะ เออถ้าเกิดทุกคนอยากให้คุณยูทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับเราจะมาทำกันคลิปหน้านะครับผม
อืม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  ทำอะไรอยู่เนี่ย
ถ่ายคลิปไงถ่ายคลิปไง อือหือ อือหือ
เศร้าโดน <laughs> โดนแอบถ่าย
ไหนบอกว่าทำได้ทุกอย่างไง
ช่วยอธิบายทีว่าทำไมยูถึงได้จะต้องจีบ
ก็คุณยูบอกว่าจะทำอะไรให้ผมก็ได้ไงฟรีนี่
นะฮะ ก็ใช่ไงก็เอาที่ยูทำได้เนี่ยโอ้บึมบึม
สวัสดีชิโร่
สุขสันต์วันเกิดครับ
บอก
เฮ้ย
ถามชื่อก็ถาม
เฮ้ย
ที่ได้บอกจริงๆแล้ว
อายุ
เฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เด็กนะ
อะอะไรนะชิโร่
เขาบอกว่าสุขสันต์วันเกิด
หึ ขอบคุณครับ เออ เนี่ยคุณดู คุณยูเนี่ยบอกอายุ
เดี๋ยวตบ
ถาม
ดิ้นเลยนะ
ถามอายุถามชื่อแล้วก็ บอกรัก
เลวมาก
แล้วก็บอกมีเซ็ก ขอบคุณครับคุณชิโร่
เลวมากไอ้นี่เด็กนะโล
ทำเลยทำเลย
นี่เด็กนะ
ชิโร่คุณยูเขามีอะไรจะพูดด้วยอ่ะ
เอาชิบหายแล้วเอา เอาจริงเหรอ
คนไหนเหรอ
เนี่ยคนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เร็ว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 
นี่ค่ะ
ก็ได้ก็ได้สัญญาแล้วเป็นสัญญานะสัญญานะ
ก็ได้ก็ได้สัญญาแล้ว
เดี๋ยวนะ ยูรู้ชื่อเขาแล้วยูจะถามชื่อเขาทำไม
อ่ะถามอายุเขา
ชิโร่อายุเท่าไหร่เหรอ
ชิโร่อายุเท่าไหร่ละ
อ๋อปีนี้13อ่ะปีนี้14ค่ะ
โอ้โห โอ้โห ถามจริงถามจริงจริงเหรอจริงเหรอ
ได้เหรอ
เฮ้ยมีคนกินเด็กแถวนี้ว่ะ
มีคนบอกจริงดิ
พี่รอให้เขาทำอะไรอ่ะ
อะไรผมไม่ได้ให้เขาอยู่เขาทำอะไรเลยเขาทำเอง
อยู่มาทำอะไรอย่างงี้กับผู้ชายเดียวเยอะเลย
ไม่เดี๋ยวบอกชิโร่
ชิโร่ชิโร่อย่า
ชิโร่ชิโร่อย่า
บอกรักก็ได้
จุหายแล้ว
ชิโร่อย่าถือโทษโกรธยูเลยนะ
เดี๋ยว
รักนะครับ
<laughs> ไม่ใช่นะ
อ๋อรักเหมือนกันนะคะ
เฮ้ยไงล่ะ
ถ้ามันชูนิ้วกลางได้ชูนิ้วกลางใส่ไปแล้วนะไม่ได้สับมาเลย
หญิงวันนี้ผู้หญิงนี่เหรอ
อ้าวที่รักมานี่เลยที่รัก
เลวมาก
เขาเป็นผู้ชาย
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าวผู้หญิงเหรอ
เขาเป็นผู้หญิง
อ๋อโอเคโอเค อ๋อ โอเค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  เอาคนที่คุณอยู่ไม่รู้จักแล้วกันเนาะ
สตาร์ฟอร์มา
อุ้ยพอดีเลยจัดไปสตาร์ฟอร์
เออ ชิบหายแล้ว
บอกรักสตาร์ฟอร์แล้วก็บอกว่าอยากมีเช็คด้วย คุณยู คุณยูต้องบอกว่า รัก
คิดถึงคิดถึงตอนนี้รู้สึกคิดถึงจอยของ
พูดไม่ชัด
HTC เลย
บอกว่า หลงรักสตาร์ฟอร์มานานแล้ว อะไรเงี้ยเออ แล้วก็บอกชอบสตาร์ฟอร์นะเออ
ชิบหายแล้ว
อยากมีเซ็กด้วยอะไรเงี้ย
ช่วยอยู่ด้วยช่วยอยู่ด้วย
ฮะเป็นไรอ่ะ <laughs> เป็นไร
ใสใสไม่มีอะไรเลย
ช่วยด้วยไหม
ปีนี้คุณนายอายุเท่าไหร่
ฮะทำไมเหรอ18
ที่แปดแล้ววะ
18เหรออย่างนี้ก็ได้แล้วดิ
ไม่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 ฉันไม่เข้าฉันไม่เข้า เอ๊ะฉันรู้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 เอ๊ะฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้
รู้อะไร
เอ๊ะฉันรู้ฉันรู้
รู้อะไรรู้อะไร
ไม่รู้อะไรเหรอ
ฉันรู้ฉันรู้
รู้อะไร
เออเออฉันรู้ฉันรู้ไม่ไม่ไม่ฉันไม่เข้า
รู้อะไร
ฉันไม่ไป
รู้อะไร
ฉันไม่ไป
รู้อะไร
อืมไปเถอะไปเถอะ
ไป ใช่ไหม
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นั่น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 ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่นั่นไม่ใช่ที่นั่น
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่นั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อยู่มีอะไรจะพูดเฉย
ว่า
ๆรักนะครับมามีอะไรกันเถอะ
อย่าให้ได้เอาเอฟเฟกต์เสียงไอของคุณพอกมาใส่นะ
ปุ้ง
อืม ตกไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ตก ตกสวัสดิ์แล้ว ออกไปหมดเลย